สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Introduction นะครับของกฎหมาย PDPA ก็คือการคุ้มคุ้มครอง นะฮะข้อมูลส่วนบุคคล ผมจะเกริ่นสักหน่อยนะครับ ประมาณ สิบกว่าสไลด์เพื่อให้เราพอได้ไอเดียและเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจ นี่ก็หน้า Facebook ผมนะครับ ก็ Connect เป็น friend ได้นะครับ ผมก็จะมีโพสต์ต่างๆ ที่ รีวิวเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเราก็ไปเยี่ยมชมได้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ของ PDPA นะครับ กฎหมาย PDPA เนี่ยหรือหรือ privacy โทษทีครับ personal Personal Data Protection Act นะครับ Act ก็คือพระราชบัญญัตินะฮะความจริงมีมา ตอนนี้ก็จะมีประกาศตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสอง ปีที่แล้ว จะมีผลทั้งฉบับ หกสาม พฤษภานะครับ ก็หมวดที่ประกาศไปเนี่ยจะมีอยู่ สอง หมวดที่ effective คือมีผลแล้วคือหมวด หนึ่ง กับหมวด สี่ นะครับ ทันที ก็กับบทเฉพาะกาลนะครับ ก็คือเรื่องของอการตั้งคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นคณะกรรมการ ระดับชาตินะครับ ที่ทำหน้าที่ดูแลรีวิวเรื่องกฎหมาย ออกกฎหมายลูกนะครับ ออกไกด์ไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อให้ ธุรกิจและประชาชนเนี่ยรวมถึงองค์กรรัฐได้ปฏิบัติตามนะครับ หมวดสี่นะครับ เป็นเรื่องของการตั้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งสำนักงานนี้เนี่ย มีหน้าที่เป็นสำนักงานเลขาทำหน้าที่เป็นเลขาของคณะกรรมการข้างบนนะครับชุดข้างบนนี้นะครับ ชงเรื่องต่างๆทำเรื่องวิชาการนะครับสนับสนุนการ โลจิสติกต่างๆนะครับ รวมถึงเป็นด่านหน้าในการรับเรื่องร้องเรียนด้วยนะครับ <coughs> ก็สองเนี่ยมีผลแล้วนะครับ แล้วก็บทเฉพาะกาลนะครับ ทีนี้วันที่พฤษภาปีหกสามก็จะมีผลทั้งฉบับนะครับ ทีนี้ครอบคลุมอะไรบ้างก็จะมี Data นะฮะ Data Protection ใช่ไหมครับ ก็จะมีตั้งแต่รวบรวมนะฮะนำมาใช้นะฮะหรือว่าประมวลผลนะครับ ใช้หรือประมวลผล แล้วก็เปิดเผยนะครับ เก็บประมวลผลเปิดเผย ที่จริงจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเผยแพร่เผยแพร่และการแลกเปลี่ยนนะครับ ถ่ายโอนนะครับด้วยนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น เกณฑ์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เกณฑ์ เจ็ด เจ็ด หัวข้อ เจ็ด แนวทางที่จะเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมาใช้มาเปิดเผยนะครับ หรือเก็บรวบรวมเนี่ยนะครับ ต้องอ้างเขาเรียกฐานกฎหมายนะฮะ ฐานกฎหมาย หนึ่งในเจ็ดนี้นะครับ ตามกฎหมาย PDPA ที่เพิ่งออกไปนะครับ เช่นอันที่หนึ่งความยินยอมนะฮะ ก็ต้องรับความยินยอมนะครับ หรือนะครับ เป็นการจัดทำเพื่อเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับ หรือจดหมายเหตุ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นความยินยอมนะครับ เพราะว่าทำตามหลักวิชาการนะครับ ทำเอกสารประวัติศาสตร์ ทำเกี่ยวกับศึกษาวิจัยสถิติเป็นต้นนะครับ หรือนะฮะป้องกันหรือระงับอันตรายต่อชีวิตร่างกายนะครับ เช่นเราต้องการช่วยชีวิตคน นะครับ การที่จะต้องไป access ข้อมูลกรุ๊ปเลือด หรือการประวัติการแพ้ยาประวัติการรักษาก็สามารถทำได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอความยินยอมนะครับ เพื่อถามว่าเพื่ออะไรเพื่อเซฟบุคคลนะชีวิตบุคคลสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเขาจะดูว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ถ้าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นมีประโยชน์และมีความสำคัญกว่าการที่เราไป access ข้อมูลเขานะครับโดยไม่ต้องความยินยอมเนี่ยนะครับก็ถือว่าอนุญาตให้ทำได้นะครับ ถัดไปคือปฏิบัติตามสัญญานะครับก็คือตาม contract สัญญากฎทางกฎหมายสัญญาว่าจะทำบริการนู่นนี่ให้นะครับจึงต้องใช้ Data ของคุณของลูกค้าในการนำมา เพื่อให้การปฏิบัติตามสัญญานั้นทำได้นะครับ จำเป็นต่อไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับเช่นบริการสถานศึกษาไฟฟ้าประปาโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บข้อมูลและใช้ข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับหรือ โดยอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเพื่อประโยชน์นะครับ โทษทีครับเพื่อประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายคือเพื่อประโยชน์ของใครของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือของบุคคลอื่นก็คือสมมติมีนายกนะครับต้องการจะทำประโยชน์อะไรบางอย่างเพื่อตัวเองนะครับหรือเพื่อคนอื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วการทำประโยชน์นั้นเนี่ยไม่ผิดกฎหมายไม่ละเมิดกฎหมายนะครับก็สามารถทำได้นะครับ อ้างหลักการนี้ได้นะครับหรืออันสุดท้ายคือปฏิบัติตามกฎหมายคือมีอำนาจหน้าที่นะครับถูกสั่งให้ปฏิบัติสรรพากรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นมีหน้าที่เก็บภาษีจะเก็บภาษีก็ต้องมีข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอย่างนี้เป็นต้น Personal Data หรือข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคืออะไรนะครับก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลนั่นแหละนะครับที่สามารถทำให้ระบุตัวบุคคลนั้นได้นะครับทางตรงหรืออ้อมก็ตามนะครับแต่ไม่รวมถึงข้อมูลของผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะครับตายแล้วไม่นับนะฮะเฉพาะคนที่มีชีวิตเช่นชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับข้อมูลสุขภาพข้อมูลเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี card นะครับหรือรายได้นะครับ ก็อาจจะเป็นบางตัวที่ชี้ตรงได้ถึงบุคคลหรือรวมๆกันหลายอย่างแล้วชี้ไปที่บุคคลนะครับ ก็จะมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งเป็นนอกจากข้อมูลส่วนบุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับยังมีข้อมูลส่วนที่เรียกว่า sensitive นะฮะ sensitive data หรือเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าหลุดออกไปหรือใช้โดยไม่ถูกต้องโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยจะสร้างผลกระทบเยอะกับเจ้าของข้อมูลนะครับเช่นความคิดเห็นทางการเมือง ถ้ามีคนรู้ว่าผมชอบพรรคไหนไม่ชอบพรรคไหนชอบรัฐบาลหรือไม่ชอบรัฐบาลอาจจะมีผลกับอาชีพการงานของผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือความเชื่อในศาสนาลัทธิพฤติกรรมทางเพศของผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าผมไม่ได้อยากจะบอกให้ใครรู้นะครับว่าผมเบี่ยงเบนทางเพศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับและเกิดหลุดออกไปเนี่ยก็จะทำความเสื่อมเสียให้กับตัวผมได้อย่างนี้เป็นต้น ข้อมูลสุขภาพแน่นอนนะครับย่อมเป็นความลับของเราประวัติอาชญากรรมเราก็ไม่อยากให้ใครรู้ถ้าเราเคยก่ออาชญากรรมมาก่อนนะครับ ถ้า ผู้ที่มาใช้เนี่ยไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจตามกฎหมายนะครับเช่นตำรวจหรือศาลเป็นต้นนะครับ ข้อมูลชีวภาพข้อมูลพันธุกรรมนะพวกนี้คือเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลที่สำคัญถ้าหลุดหรือถูกเอาไปใช้โดยไม่ชอบเนี่ยจะสร้างผลเสียหายมากนะครับกับตัวเจ้าของ Data ก็เลยบอกมีมาตรา ยี่สิบหก ในพรบนะฮะที่พูดถึงเรื่องนี้ว่าถ้าจะต้องเกี่ยวข้องจะต้องทำยังไงในเคสไหนทำได้เคสไหนทำไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง นะฮะส่วนหนึ่งของคำว่า privacy หรือส่วนตัวนะครับส่วนตัวเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับแล้วคำว่าข้อมูลก็คือตีกรอบตีสโคปแคบลงมานะครับนี่คือแผนภาพความหมายนะครับ แล้วมันสำคัญหรือมีความสัมพันธ์ยังไงกับตัวเราและองค์กรหรือธุรกิจนะครับก็คือเขาอันนี้คือจากสหรัฐนะครับหน่วยงานชื่อ นิสต์ นะฮะ เอ็น ไอ เอส ที นิสต์ นะครับเป็นหน่วยงาน National Standard Institute นะครับ ของอเมริกาเขาก็มี report นะครับมี white paper พูดถึง privacy risk นะครับความเสี่ยงกับข้อมูลส่วนบุคคลกับความเป็นส่วนตัวและองค์กรนะครับคือสมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับปัญหาเกิดขึ้นจากการ process data เนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นในโลกเรียกว่าเศรษฐกิจหรือทุนนิยมเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นมักจะอินไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอยู่แล้วนะครับ บุคคลอยู่แล้วนะครับแน่นอนเพราะ Data มันต้องเก็บเก็บโดยระบบเก็บโดยดิจิทัลนะครับหรือจะเป็นอนาล็อกก็ตามแต่จะต้องมีผู้จัดเก็บถูกต้องไหมครับมันต้องมีการ involve กับทั้งผู้จัดเก็บแล้วก็ individual คือระดับบุคคลนะครับเกิดปัญหาปุ๊บก็จะมีผลกระทบตามมากับบุคคลพอมีผลกระทบตามมากับบุคคลก็จะมีผลกระทบกับ organization หรือองค์กรนะครับเช่นลูกค้านะฮะคนที่เป็น individual ตรงนี้คือลูกค้าถูกผลกระทบปุ๊บ ตัวบริษัทผู้ขายสินค้าและบริการก็ย่อมมีปัญหานะครับทั้งในแง่ อาญานะครับแพ่งและปกครองนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดอาจจะเสียภาพลักษณ์เสียความน่าเชื่อถือ อย่างนี้เป็นต้นถ้ากรณีเป็นองค์กรรัฐที่ดีลกับประชาชนนะครับก็อาจจะเสียความน่าเชื่อถือไปนะครับเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไล่อย่างนี้นะครับคือเกิดปัญหากระทบบุคคลแล้วก็กระทบองค์กรนะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าคำว่า Cyber Security กับ Privacy เนี่ยเป็นคนละคำนะฮะ Cyber Security Risk หรือความเสี่ยงในเชิง Cyber เนี่ยมันกว้างนะมันหลายอย่างนะครับแต่มีแค่ส่วนหนึ่งที่มัน intersect หรือซ้อนทับกับคำว่า privacy นะครับ พูดภาษาง่ายๆนะครับก็คือว่า Cyber ถ้าเราปลอดภัยในทาง Cyber นะครับระบบ Secure มากนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับอาจจะไม่ได้ไปไม่ได้สอดคล้องนะครับระบบนั้นอาจจะไม่ได้ทำงานสอดคล้องเชิงในหลักของ privacy ก็ได้นะครับเช่นเราป้องกัน Data ไม่ให้ถูกแฮ็กเลยการแฮ็กเป็นศูนย์แต่การนำ Data ไปใช้ยังผิดที่ผิดทางยังละเมิดความเป็นส่วนตัวอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับกลับกันถ้ามีจะมี privacy risk นะครับที่จัดการเรียบร้อยหมดนะครับ take care ได้เนี่ยแปลว่าต้องมี cyber เป็นส่วนหนึ่ง แน่นอนนะครับ แน่นอนเป็นส่วนหนึ่ง เพราะถ้าไม่มี privacy นะครับ ก็จะทำให้มีการละเมิด เช่น breach ตรงนี้ก็คือการข้อมูลรั่วไหลนะครับ เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ privacy สมบูรณ์นะครับ ไอ้ cyber เนี่ยจะต้องเป็นส่วนหนึ่งแน่นอน แต่ถ้าทำ cyber สมบูรณ์ privacy บางส่วนอาจจะไม่ได้ถูก take care นะครับ ก็คือส่วนนี้ที่อยู่ข้างนอกวงกลมของ cyber นะครับ เป็นต้น Data เนี่ยดิจิทัลและ non digital นะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่เป็นดิจิทัลเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้พูดไปแล้วนะครับ experience problem นะครับ ความเสี่ยงนะครับ privacy risk คือความเสี่ยงกับความเป็นส่วนตัวนะครับ คืออะไร คือ likelihood คือความเป็นไปได้แนวโน้มนะครับ ที่แต่ละบุคคลตัวบุคคลเนี่ยจะเจอกับปัญหา ซึ่งปัญหานั้นมาจากไหน เกิดจาก data processing แล้วก็ impact นะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ อธิบายอย่างนี้หนึ่ง data เป็นดิจิทัลหรือ non digital ก็ได้ data action นะครับ data action ก็คือระบบนะฮะ ระบบ product หรือ service อะไรก็ตามเนี่ยที่มี data life cycle นะครับ ตั้งแต่ operation นะครับ ของ operation นะครับ ได้แก่ แต่จะไม่ได้มีเท่านี้นะครับ คือเก็บรวบรวมนะครับ การรวบรวมมาแล้วก็เก็บไว้ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ มีการ logging คือบันทึกนะครับ มีการ generate นะครับ transform เปลี่ยนรูปนะครับ ใช้นะครับ เปิดเผย แชร์ ส่งข้าม ส่งผ่าน แลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำลายนะครับ ส่วน data processing เนี่ยนะฮะก็คือเซตนะฮะเซตของข้างบนของ data action หลาย ๆ action มารวมกันต่อให้เป็นกระบวนการก็จะเรียก processing นะครับ นี่คือ definition นะครับจาก เอ็น ไอ เอส ที ของสหรัฐหน่วยงานมาตรฐานนะครับ ทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เมื่อกี้บอก privacy risk ใช่ไหมครับ เสี่ยงอะไรบ้างนะฮะ เสี่ยงยังไงบ้าง ก็ตั้งแต่ถูกขโมยตัวตนนะครับ ถูกคนเอาไปแอบอ้าง แล้วก็ไปทำประโยชน์อย่างอื่นที่เราไม่ทราบไม่ได้อนุญาตนะครับ profiling นะครับ ก็คือเอามาจัดกลุ่ม คือเอาข้อมูลเราไปเนี่ยนะครับ คนเยอะๆเอาข้อมูลมาเยอะไปโซเชียลอย่างเงี้ย แล้วก็ไปจัดกลุ่มว่าอ๋อนี่คือกลุ่มคนที่ชอบไปภูเขา เที่ยวภูเขา เที่ยวเที่ยวแม่น้ำชอบกินกาแฟตอนเช้า ชอบกินกาแฟสดไม่สดอย่างเงี้ยนะครับ แยกเป็นกลุ่ม แล้วก็เอาความรู้องค์ความรู้จากการ classify บุคคลตรงนี้ไปหาประโยชน์ทางธุรกิจ ทางการเมือง ทางการตลาดนี้เป็นต้นนะครับ ยิงโฆษณานะครับ เป็นต้น spam นะฮะ ก็ spam คือรบกวนแหละนะฮะโทรมาอีเมลมารบกวน misuse คือใช้ผิดวัตถุประสงค์ เขาให้ข้อมูลคุณเพื่อสมัครบัตรเครดิตนะฮะ แต่ <coughs> โทษแต่ดันเอาข้อมูล <coughs> นะครับ ไปทำอย่างอื่นนะครับ อย่างในเช่นโทรมาขายประกันอย่างนี้เป็นต้นนี้ผิดนะครับ ผิด สอง เรื่องคือสแปมด้วย แล้วก็เอาข้อมูลไปใช้ผิดด้วยนะครับ tracking หรือติดตามนะครับ อย่างแอบสะกดรอยเนี่ย stalking คือสะกดรอยตามนะครับ เป็นต้น ประเภทของ Data Breach นะครับ Data เขารั่วไหลเนี่ยมี สาม อย่างนะในแง่ของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ คือมันทำให้เกิดความพร้อมใช้เนี่ยนะครับมันไม่ไม่พร้อมใช้อะนะครับโดนเข้ามาแฮกพอจะใช้ไม่ได้ ระบบไม่ไม่พร้อมให้บริการนะครับ อย่างนี้เป็นต้น Integrity คือความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ Data ถูกแก้ถูกเปลี่ยนโดยไม่รู้ไม่ทราบนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับบุคคลนะครับ หรืออันที่ สาม คือ confidentiality breach คือเรามีข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่ได้อยากจะให้คนอื่นรู้บุคคลที่ สาม รู้ รู้กันแค่คู่กรณีของเรานะครับ พอมันหลุดออกไปก็คือความลับรั่วไหลแล้วสร้างความเสียหายกับเรานะครับ อย่างนี้เป็นต้น สาม หลัก สาม เรื่องนะครับของ Data Privacy นะครับหรือ Data Breach นะครับ ทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยพรบนี้นะครับก็จะมีความเกี่ยวโยงหน้านี้สรุปกับความเกี่ยวโยงกับ <coughs> กฎหมายอื่นๆนะครับ อีกหลายตัวนะครับ ซึ่งถ้ามีหลักปฏิบัติเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลอยู่แล้วในกฎหมายอื่น ก็ให้เดินตามกฎหมายนั้นนะครับ ต่อไปยกเว้นนะครับระดับการคุ้มครองมันต่ำกว่าตัวข้อมูลพรบกลางตรงนี้นะครับ ก็จะต้องให้มายึดที่พรบกลางนะครับ หรือถ้ามีเรื่องร้องเรียนนะครับในในตามกฎหมายอื่นนะครับ มีการร้องเรียนเกิดขึ้น ก็ให้มาร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ถ้าต้องมีการลงโทษมีบทปรับก็ให้ใช้ที่ตามที่ระบุไว้ในพรบคุ้มครองข้อมูลนะครับ เช่นนี้นะครับ คือความสัมพันธ์อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรบอื่นกฎหมายอื่นก็สามารถเดินตามแนวทางตัวเองได้นะครับ ถ้ามี regulator หรือมีผู้คุ้มกฎอยู่แล้วในอุตสาหกรรมนั้นๆ ก็ให้ออกกฎมาเลยนะครับ เองได้ในการปฏิบัตินะครับ แต่ต้องไม่ขัดแย้งนะครับกับพรบกลางคือเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ การคุ้มครองนะครับ เราก็จะมีอย่างอันนี้โชว์ บทบาทต่างๆ แล้วก็หน้าที่นะครับ หน้าที่และสิทธิ์นะครับ ก็จะมีผู้ควบคุมหรือ Data Controller เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีสำนักงานนะครับ มีเจ้าของข้อมูล มีผู้ประมวลผล มีประเทศอื่นๆนะครับ ข้างนอกประเทศเราเนี่ยนะครับ บุคคลที่สามนะครับ ผู้ควบคุมข้อมูลเปิดเผยข้อมูลให้บุคคลที่สามนะครับ ตามเหตุผลที่ถูกต้องนะครับ ต้องยังไง ต้องป้องกันไม่ให้ใช้หรือเปิดเผยโดยไม่ชอบนะ Data Processing Agreement นะครับ มีความตกลงร่วมกันในการ process นะครับ ผู้ควบคุมข้อมูลมีหน้าที่ทำอะไรกับเจ้าของข้อมูลนะครับทำอะไรก็ดูตรงนี้นะครับข้างบนผมไม่อ่านหมดนะครับ เวลามีจำกัด นะคะ ดี พี โอ นี่คือ Data Protection Officer นะครับ คือเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลให้ให้ทุกอย่างเป็นไปตามการคุ้มครองข้อมูลนะครับ สิทธิ์นะเจ้าของข้อมูลก็มีสิทธิ์เขาผู้ควบคุมเนี่ยมันมีหน้าที่ทำนี่หนึ่ง สอง สามนะครับ เจ้าของข้อมูลก็มีสิทธิ์นะครับในการเข้าถึงขอรับสำเนาแก้ไขลบควบคุมและคัดค้านปฏิเสธ ตัวผู้ควบคุมว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้ท่าน ผมไม่อยากให้คุณจัดการทำบางอย่างกับ Data ผมอย่างนี้เป็นต้น ขอให้ลบ ขอให้แก้นะครับ ขอให้ปรับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผู้ประมวลผลข้อมูลก็เช่นมีหน้าที่เช่นเดียวกันกับผู้ควบคุมนะครับคือประมวลผลในนามของผู้ควบคุมข้อมูล ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนใหญ่ก็คือเจ้าของธุรกิจบริการหรือองค์กรรัฐที่ทำหน้าที่เกี่ยวโดยตรงนะครับกับเจ้าของข้อมูลนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้ามีเหตุรั่วไหลของข้อมูลต้องแจ้งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงให้กับสำนักงานทราบนะครับ อันนี้ก็จะ detail สักนิดหนึ่งเดี๋ยวไปอ่านเองนะครับแต่หลักๆเนี่ยนะครับก็จะมีเหมือนเดิมคือ role หรือบทบาท ต่างๆนะครับคือ data subject controller processor นะครับคณะกรรมการก็จะมีสองชุดหลักคือคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคือชุดใหญ่ที่พูดเมื่อกี้เป็นคณะกรรมการระดับชาตินะครับมีหน้าที่ออกกฎหมายนะครับวินิจฉัยชี้ขาดประกาศหลักเกณฑ์มาตรการต่างๆนะครับกับอีกชุดหนึ่งคือคณะกรรมการเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญอันนี้ก็จะตั้งเป็นเรื่องๆไป นะครับตั้งเป็นเรื่องๆหรือตามอุตสาหกรรมแล้วแต่จะมีกี่ชุดก็ได้มีได้มากกว่าหนึ่งนะครับ มีกี่ชุดก็ได้หน้าที่คือพิจารณาเรื่องร้องเรียนแล้วก็ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทถ้าทำได้ถ้าไม่ได้ก็ส่งเรื่องต่อแล้วก็ ให้กรรมการชุดใหญ่แล้วก็ถ้าต้องมีการฟ้องร้องมีการบังคับคดีอาญาโดยเฉพาะอาญาเนี่ย ก็ต้องไปที่ศาลนะครับนี้เป็นต้น <coughs> law compliance ก็คือต้อง follow กฎหมายอื่นนะครับหมายว่าสอดคล้องกันนะครับกฎหมายอื่นโทษทีต้อง follow กฎหมาย ของ PDPA นะครับต้องตาม minimum requirement นะครับถ้าการคุ้มครอง บุคคลข้อมูลส่วนบุคคลในกฎหมายอื่นยังอ่อนกว่า PDPA ก็จะต้องปรับมาใช้ของ PDPA นะครับเพราะว่านี้เป็นตัวกลางนะครับกฎหมายกลางนะครับ สิทธิ์นะฮะต่างกันยังไงระหว่าง จี ดี พี อาร์ กับ PDPA จี ดี พี อาร์ นี่คือของยุโรปนะฮะของ PDPA ของของไทยนะครับก็คือเหมือนหมดนะครับยกเว้นข้อเดียวคือสิทธิ์ในการคัดค้านการตัดสินใจแทนโดยอัตโนมัตินะครับพวกระบบ automation ต่างๆเนี่ยทาง จี ดี พี อาร์ บอกว่ามีสิทธิ์คัดค้านได้นะครับแต่ PDPA ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนว่าให้คัดค้านได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะอ้างโดยอ้อมก็ได้นะครับก็มาตราจะมีเยอะนะครับมีเยอะแต่ไม่ได้พูดชัดเฉพาะนะครับ จี ดี พี อาร์ จะพูดล็อกชัดเจนเลยว่ามีสิทธิ์คัดค้านนะครับ นี่คือสิทธิ์สิทธิ์อะไรสิทธิ์ของ Data Subject นะครับคือตัวผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ นะครับสิทธิ์ของพูดอีกซ้ำอีกทีนะครับสิทธิ์เจ้าของข้อมูลแล้วก็มีการร้องเรียนร้องเรียนก็ต้องไกล่เกลี่ยได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องมีการสั่งการนะครับคือคณะกรรมการเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ ให้แก้ไขหรือห้ามกระทำความผิดต่อหรือการบังคับทางปกครองนะครับ ความรับผิดและบทลงโทษก็จะมีแพ่งอาญาปกครองนะครับ แพ่งอาญาปกครองแพ่งนี่คือชดใช้ความเสียหายนะครับถ้าถูกร้องเรียนและตัวผู้เจ้าของ Data มีความเสียหายทางแพ่งก็ร้องเรียนขอชดเชยได้อาญานี่ก็เป็นจำคุกหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับขึ้นว่าความผิดร้ายแรงแค่ไหนแล้วแต่มาตรานะครับโทษทางปกครองก็คือการปรับปรับโดยหน่วยงานรัฐหน่วยงานทางปกครองเงินเข้าหลวงนะครับเงินเข้าหลวงนะครับ อันนี้ก็จะ detail หน่อยนึง เดี๋ยวไปดูเองนะครับ ก็จะแบ่งนะครับ Data Subject อยู่ข้างล่าง แล้วก็ Data Controller Data Processor นะครับ flow มันไล่อย่างนี้นะครับ ว่าเป็น event เกี่ยวกับอะไร สำรวจตนเอง แต่งตั้ง ดี พี โอ ถ้าแต่งตั้ง ดี พี โอ หน้าที่ของ Controller Processor ทำอะไรนะครับ หรือ Data Subject จะต้องได้สิทธิ์อะไร หรือทราบอะไรนะครับ อย่างนี้เป็นต้น การเก็บรวบรวมเขาทำอะไรสองคนนี้นะครับสองคนนี้ Controller Processor ต้องทำอะไร Subject นะฮะต้องรู้อะไรนะครับ มีสิทธิ์อะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยสมมุติถ้าเป็นเด็กก็ต้องมีผู้ปกครองให้ความยินยอมนะครับสี่ขั้นตอนนี้ผมก็ไม่ลง detail นะครับ ก็ ประเมินความเสี่ยงนะครับ ต้องมีธรรมาภิบาล Data Governance นะครับ อันนี้ detail อยู่ข้างๆนะฮะลองอ่านได้ นี่เป็นแค่ intro นะครับ การบริหารเพื่อให้มีการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับ โอเคไหมฮะกำหนดกฎเกณฑ์เสร็จก็ต้องปฏิบัติตาม แล้วก็ มาตรการรับมือนะครับ เมื่อเกิดเหตุคุณจะตอบสนองมันอย่างไรนะครับสี่ขั้นตอนหลักๆสำคัญนะครับ นี่คือจาก จี ดี พี อาร์ เป็นฐานกฎหมาย lawful basis นะครับ เมื่อกี้สไลด์หน้าแรกก็พูดไปแล้วนะเจ็ดอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้นะครับนี่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะเจ็ดฐานกฎหมายนะครับ แต่ จี ดี พี อาร์ จะมีประมาณมีอยู่หกนะฮะมีอยู่หกก็จะคล้ายกันนะครับ อาจจะตกเรื่องของวิจัยไปประวัติศาสตร์ไปนะครับ consent นะครับ คือความยินยอม legitimate interest คือผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายเมื่อกี้ที่พูดหน้าแรกนะครับ public interest ผลประโยชน์สาธารณะนะครับ vital interest คือเพื่อรักษาชีวิตเขาอะนะครับ vital แปลว่าชีวิตนะครับ ความสำคัญต่อชีวิต interest คือความสนใจต่อการรักษาชีวิต legal obligation คือการต้องปฏิบัติตามกฎหมายล่ะนะครับ มีกฎหมายสั่งว่าเป็นให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ contractual necessity ความจำเป็นให้ปฏิบัติตามสัญญา contract คือสัญญานะครับ ต้องทำตามสัญญา คือเซ็นสัญญากันแล้วทั้งสองฝ่ายก็ต้องทำตาม เพราะทำตามก็ถ้าต้องใช้ data ต้องรวบรวม data ต้องเผยแพร่ data ก็ทำได้ตามสัญญานะครับ legitimate interest นะครับ คือความประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายนี่จะใช้เยอะนะครับ เพราะว่าในโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ทำธุรกิจนะครับ <coughs> ขั้นตอนนะครับ พื้ <coughs> นฐานนะครับหนึ่งก็ระบุนะฮะว่า interest นั้นคืออะไรนะครับ identify ขึ้นมา แล้วก็ต้องแสดงว่าการ processing นั้นจำเป็นนะครับจำเป็นเพื่อที่จะ achieve ตัว legitimate interest นั้นนะครับ ข้อ สาม ก็คือต้อง balance นะ ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างนะครับ การที่ไป ยุ่งเกี่ยวกับตัว Individual interest ก็คือตัวแต่ละบุคคลเนี่ยเขาก็จะมี concern ของเขาถูกไหมครับ โดยพื้นฐานเขาก็ไม่อยากจะเปิดเผย Data แหละนะครับ แต่ถ้ามี legitimate interest ที่ต้องการจำเป็นที่ต้องเข้าไปใช้ประโยชน์จาก Data เขาเนี่ย ก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าอันไหนมันมากกว่ากันนะครับ เช่นถ้าผมยอมให้ไปจอดรถเนี้ยสมมติผมไปจอดรถในห้าง ห้างบอกว่าขอติดระบบติดตั้งตรวจจับกล้องนะฮะกล้องมาตรวจจับผมตอนเข้าห้าง แล้วก็บันทึกป้ายทะเบียนไว้นะครับ ทั้งเข้าและออก อย่างเนี้ยนะครับ ถามว่าช่างห้างก็บอกว่าทำเพื่อมอนิเตอร์การจอดรถถูกไหมครับ ป้องกันขโมย ถ้ามีขโมยเห็นว่ารถเข้าออกทะเบียนอะไรเข้าออกนะครับ เพื่อรักษาประโยชน์ของ ตัวผู้ที่มาใช้บริการนะครับ ในขณะที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยเขาก็คือ subject ถูกไหมครับ data subject เขาอาจจะโดยพื้นฐานเขาก็ไม่ได้อยากจะให้ใครรู้หรอกว่าเราขับรถคันไหนเข้าไปที่ห้างนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันก็คือ data subject ก็ไม่อยากให้รถตัวเองหายนะครับ ถูกต้องไหมฮะ ก็ต้องยอมสูญเสียความเป็นส่วนตัวไป เพื่อประโยชน์ตรงนี้นะครับ เพื่อการบริหารลานจอดรถให้ปลอดภัย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ legitimate interest เนี่ยนะครับผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายอาจจะเป็น interest ของคุณเองก็ได้ เป็นหัวข้อ เช่นเมื่อกี้บอกจะทำลานจอดรถนะครับ หรือ interest ของ third party ก็ได้ คือแปลว่าท่านอาจจะรับจ้างทำให้ใครบางอย่างบางคนนะครับ ก็ได้ ไม่ไม่ของตัวท่านโดยตรง ซึ่งก็จะสามารถรวบรวมเป็นครอบคลุมไปถึง commercial interest นะครับ individual interest หรือว่า social benefit ก็ได้นะครับ เชิงสังคมก็ได้ ถ้าคุณสามารถจะมีเหตุมีผลเนี่ยนะครับใน หมายถึงว่ามีทางอื่นที่จะให้ได้ผลเหมือนกันนะครับ โดยที่รุกล้ำความเป็นส่วนตัวน้อยกว่า ก็ ควรจะใช้ทางนั้นนะครับ ควรจะใช้ทางอื่นที่ว่านั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ defend กันนะครับ บอกจุดประสงค์นะครับ แล้วก็บอกวิธีการว่าสมเหตุผลหรือไม่นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ ใกล้จบแล้วนะครับ ก็คือบริษัทนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามอันนี้ไปน้องอ่านเองนะครับ อันนี้คือคร่าวๆคือบริษัท เอ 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 คือ สาม เอ กับบริษัท A ใหญ่ A เดียวเนี่ย เอ เอ คือบอกจะส่งข้อมูลพนักงานให้กับบริษัท A ใหญ่เพื่อจะ process data พนักงานลูกจ้างนะครับ จะได้ลด cost คือบริษัท A เนี่ยอาจจะมีบริษัทลูกเยอะแยะเลยนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ แล้วเพื่อความประหยัด cost ทางธุรกิจก็บอก A เนี่ยเป็นคนบริหารจัดการ Data ของพนักงาน ความข้อมูลพนักงานนะครับ ให้บริษัทลูก งั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยโดย เอ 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 สาม เอ เนี่ยเขาอ้างว่าเพื่อความสะดวกเพื่อลด cost ทางธุรกิจ แล้วก็ยังเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะครับ ก็มีเหตุผลที่จะรวมศูนย์นะครับ ยอมถ่ายโอน Data ข้อมูลลูกจ้างของตัวเองไปยังบริษัทแม่ ถึงแม้ในทางหลัก ทางกฎหมายแล้วเนี่ยเป็นคนละนิติบุคคลก็ตามนะครับ Public Task ก็พูดไปแล้วนะครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ เช่นน้ำไฟฟ้าประปานะครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัทประปานะครับ บริษัทประปาก็ต้องการที่จะให้บริการน้ำประปา ซึ่งก็ต้องทราบถูกไหมครับ ข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อนามสกุลนะครับ เลขประจำตัวประชาชนที่อยู่นะครับ ปริมาณการใช้น้ำในแต่ละเดือนเพื่อจะมาเก็บเงินนะครับ เพื่อให้บริการนะครับ เป็นต้น อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ทำได้นะครับ ก็คือเป็น public task หรือ public interest นะครับ หรือ service นะครับ อีกอันหนึ่งคือมหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยก็ให้บริการการศึกษาถูกไหมครับ เพื่อ public นะครับ ก็เก็บเงิน แล้วก็ต้องมี data ถูกไหมครับ ต้องมี data นักเรียนครับ ชื่อนามสกุล ชื่อพ่อ ชื่อแม่นะครับ ที่อยู่นะครับ อาจจะต้องรู้หลายที่ด้วย หลายที่ด้วยนะครับ บ้านพ่อ บ้านแม่ บ้านญาตินะครับ มีรู้เกรดนะครับ รู้ผลการเรียน รู้ข้อมูลสุขภาพนะครับ ติดตามเยอะแยะไปหมด พวกนี้ก็มีสิทธิ์ทำได้เพื่อให้บริการการศึกษาได้ดี และมีประสิทธิภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็นะครับ role อาจจะเปลี่ยนด้วย เช่น ณ วันที่เขาเป็นนักเรียนนะครับ ก็บอกเป็น public task แต่พอวันที่จบเป็นศิษย์เก่า อันนี้คืออะไรฮะ ก็คือ legitimate interest ถูกไหมครับ หรือต้องเป็น consent นะครับ เช่น มีการทำข้อมูลวิจัยศิษย์เก่า สอบถามศิษย์เก่าว่าเนี่ยท่านมีความเห็นอย่างไรกับมหาลัย เราบริการเป็นยังไงดีไหมนะครับ อย่างนี้ต้องขอ consent นะครับ แล้วก็ถ้ามีการตั้งชมรมศิษย์เก่านะครับ เพื่อจะระดมทุนนะครับ ก็ต้องมี Data ถูกไหมครับ Data ณ วันที่เป็นนักเรียนกับ Data ณ วันที่เป็นศิษย์เก่าก็ไม่เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องรู้เกรดศิษย์เก่าแล้วถูกไหมครับ เพราะตอนที่เป็นนักเรียนจะต้องรู้ละเอียด พอจบเราก็ไม่ต้องรู้ เพราะฉะนั้นปริชนิดของ Data ที่เก็บจะแตกต่าง และจุดประสงค์ก็แตกต่าง สิทธิ์ที่เอามาอ้าง ฐานกฎหมายที่เอามาอ้างก็แตกต่าง เปลี่ยนแปลงไปได้ครับตามเวลาเนี่ยนี่ตัวอย่างนี้ดีนะครับ ทั้งทั้งที่ entity ทั้งสองฝ่ายก็คือ data controller กับ data subject เป็นคนเดิมนะครับ ยังเป็นนายกอยู่ เป็นศิษย์เป็นนักเรียนเป็นศิษย์เก่าก็คือนายกคนเดิม ส่วนตัวมหาวิทยาลัยก็เป็นมหาวิทยาลัยเดิม แต่โรมันเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนไปนะครับ ตามเวลาครับ อันนี้น่าสนใจก็เลยใส่มาใน intro ด้วยก็คือมาตรา ห้า และมาตรา สามสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า นะครับ ก็คือเรื่องของการถ่ายโอน Data เข้าออกนอกประเทศนะครับ นี่ก็ทำเป็นภาพให้เข้าใจง่ายในประเทศนอกประเทศนะครับ ในประเทศและนอกประเทศนะครับ Controller ที่อยู่ในประเทศไปเอาข้อมูลจาก Data Subject ที่อยู่นอกประเทศ อันนี้คือเคสทั้งหมดนะฮะที่จะต้องอยู่ภายใต้ PDPA นะครับ ครอบคลุมถูกบังคับให้ปฏิบัติตามภายใต้ PDPA คือ Data Controller อยู่ในเมืองไทย Subject อยู่ข้างนอก หรือ Processor อยู่ในเมืองไทย Subject อยู่ข้างนอก หรือ Subject อยู่เมืองไทยนะครับ แล้ว Processor อยู่ข้างนอกกับ Controller อยู่นอกเมืองไทย นี่ครอบคลุมโดยกฎหมาย PDPA ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาตรา สามสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า บอกว่าถ้าคุณเป็นบริษัทต่างชาติก็ต้องตั้งตัวแทนในประเทศไทยนะครับ ต้องตั้งตัวแทนในประเทศไทยเพื่อมาดิวมาดูแลนะครับ กับสำนักงานนะครับ อย่างนี้เป็นต้นก็ ใน intro นี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ สั้นๆ สิบกว่าสไลด์ หวังว่าพอจะให้ไอเดียได้เบื้องต้นนะครับ ก็ Facebook Page add เป็น friend ได้นะครับยินดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ